วันหยุดสุดสัปดาห์นี้ขับรถไม่ถึง 1 ชั่วโมงจากย่านบางนาของกรุงเทพ คืนนี้เราจะเปลี่ยนที่นอนไปกางเต็นท์ริมทะเลที่คลองด่านจังหวัดสมุทรปราการ ไปลองสัมผัสวิถีชีวิตชาวประมง และทำกิจกรรมทางน้ำกันที่ลานเคยแคมปิ้งแอนด์คาเฟ่กันค่ะ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านเพราะคิดว่าที่นี่ไม่มีอะไรน่าสนใจกันนะ เพราะที่นี่กิจกรรมเพียบเลยค่ะ เนี่ยได้มากางเต็นท์รับลมทะเลแบบเต็มๆ ได้ชมแสงอาทิตย์ขึ้นอาทิตย์ตกริมทะเลพร้อมวิวหมู่บ้านชาวประมงสวยๆ แล้วก็น่าจะเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยมั้งคะ กับกิจกรรมไถกระดานเลนหาหอย ที่ทุกคนมาถึงแล้วต้องรีบพุ่งตัวลงไปเล่นสนุกในดินเลนนี้ทันที หอยเด็ดที่ทุกคนตามหากันที่นี่ก็จะเป็นหอยแครงนะ แต่ช่วงที่เราไปกันเนี่ยเป็นช่วงท้ายฤดูของหอยแครงแล้ว ช่วงนี้หอยแครงจะมีขนาดเล็กเลยได้มาไม่กี่ตัว ส่วนใหญ่ก็จะได้เป็นหอยตลับเพียบเลยค่ะ ตรงนี้เนี่ยเตรียมถุงเท้าหรือรองเท้าลุยโคลนกันมาด้วยนะ อาจโดนเศษเปลือกหอยบาดเท้าเอาได้ค่ะ แล้วพอน้ำทะเลขึ้นที่นี่ก็ยังมีกิจกรรมทางน้ำให้ได้เล่นสนุกอย่างไปพายเรือคายักโต้คลื่นโต้ลม และอีกหนึ่งไฮไลท์ของคลองด่านแห่งนี้ คือการล่องเรือไปชมอุโมงค์ต้นไม้ในป่าชายเลนที่ร่มรื่น ระยะทางรวมประมาณ 7 กิโลเมตร คือเข้ามาถึงเขตตรงนี้สัมผัสถึงความเย็นสบายของร่มเงาต้นไม้เลยค่ะ นอกจากจะมาชมความสวยงามของป่าชายเลนแล้วเนี่ย เราจะได้ล่องเรือไปชมวิถีชีวิตของชาวประมงคนคลองด่านแห่งนี้ ทั้งในฝั่งของประมงเรือเล็กในเส้นคลองป่าชายเลนสายเล็ก ๆ ตรงนี้ แล้วพอไปออกตรงคลองด่านเส้นหลักเนี่ยก็จะได้เห็นเรือประมงขนาดใหญ่เต็มไปหมดเลย บางลำก็กำลังเทียบท่านำอาหารทะเลขึ้นไปยังห้องเย็นเลยค่ะ กิจกรรมยังไม่หมดนะมาที่นี่ยังมีกิจกรรมปลูกป่าชายเลนเพื่อเพิ่มคาร์บอนเครดิตสร้างรายได้ให้ชุมชนด้วย และต่อกันที่กิจกรรมสุดท้ายก่อนกลับบ้านสองพ่อลูกเขาอยากจะลองพาย SUP board ครั้งแรก จะรอดหรือจะร่วงเนี่ยไปชมความสนุกในคลิปเต็มของพวกเรากันได้นะ กิจกรรมเขาน่าสนใจไหมล่ะคะ ลองเปิดใจมาเที่ยวคลองด่านสนับสนุนชาวบ้านในชุมชนกันได้นะ